จะมาแจก shader กันนะครับ น้ำก็สวยนะ ก็ เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันเองครับ ผมไม่ได้รู้อะไรบ้างก็จะไปสอนโหลด shader กันเลยนะครับทุกคน กดเข้ามาที่แอปครับนี่ครับกดเข้าไปที่ดาวน์โหลด และก็หาคำว่า อันนี้ครับ แล้วก็กด ตรงนี้ครับ เราก็จะได้ ไฟล์ตัวนี้ครับมาแล้วคราวนี้กดนี้แล้วกดไปที่รูปกรรไกรแล้วคราวนี้เราก็กด ออกไปหน้าหลักครับ ปั๊บ อ่ะ แล้วเราก็ มาหาคำว่าเกม แล้วก็ตรงนี้ เลี้ยวหาคำว่า นี้ครับแล้วก็ ลงไปข้างล่างสุดอ้าว อันนู้นนึงเดี๋ยวผมไปทำไมครับไม่ได้วาง ไม่ได้หาที่วางมา เมื่อกี้ก็ไปเอามาเรียบร้อย เอากดใหม่ เป็นรูปกรรไกร กดออก แล้วเอาว่าเกม แล้วอันนี้มันเดิมแล้วก็ กดตรงนี้แล้วก็ลงมา ก็วางอะไรที่เรียบร้อยก็ ตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ครับ ก็ แค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย ครับ ก็ออกจากแม็กมาตะกี้นะครับ แล้วก็พนักงานนะครับรอก่อน ก็ นี่แหละครับ ก็จะได้ shader นี้มาเลยครับ อันแรกเลยนะครับที่มันเป็นรูปน้ำ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ Minecraft 1.17 1.17 ทุกอันเล่นได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาก่อน บ๊ายบาย